ทำไมบริษัทต้องมาปิดตัวลงตอนนี้ด้วยเนี่ยแล้วเราจะทำยังไงเรายิ่งเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่ด้วยเฮ้ย กลับบ้านแล้วเหรอลูกวันนี้กลับเร็วจังเลยนะจ้าแม่ หิวอะไรไหมล่ะเดี๋ยวแม่จะไปหาข้าวหาน้ำให้กินเราจะบอกแม่ดีไหมนะว่าตอนนี้เราตกงาน ไม่ดีกว่าเราไม่อยากให้แม่เป็นห่วง ไม่เป็นไรฮะแม่แล้วมิวกี้ไปไหนฮะ พ่อจ๋าหนูอยู่นี่ไปไหนมาเนี่ยลูกไปบ้านเพื่อนมาจ้ะเพื่อนของหนูเล่นเปียโนเป็นด้วยเล่นโคตรเพราะเลยอ่ะพ่ออย่างนั้นเหรอลูกใช่จ้ะพ่อพ่อจะว่าอะไรไหมจ๊ะถ้าปิดเทอมนี้หนูจะขอไปเรียนดนตรีหนูอยากเรียนเปียโนเหมือนเพื่อนจ้ะแล้วค่าเรียนแพงไหมล่ะเดือนนึงก็หลายพันอยู่จ้ะพ่อแล้วราคาเปียโนก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยโอ้ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ก่อนแล้วกันนะลูกนะก็ได้จ้ะพ่ออีกไม่กี่วันโรงเรียนก็จะเปิดเทอมแล้วพ่ออย่าลืมเตรียมค่าเทอมให้หนูด้วยนะจ้าลูกจะทำยังไงดีนะรายจ่ายเข้ามาไม่เว้นแต่ละวันแต่รายรับไม่มีเลยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราต้องแย่แน่ๆโอ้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  ย่าเป็นอะไรจ๊ะย่ารู้สึกแน่นหน้าอกจังเลยหลานย่าทำใจดีๆไว้นะจ๊ะเดี๋ยวหนูไปตามพ่อแป๊บหนึ่ง พ่อจ๋าพ่อพ่อจ๋า พ่อไปดูย่าหน่อยจ้ะอยู่ดีๆย่าก็เป็นลมล้มไปจริงเหรอลูกถ้าอย่างนั้นเรารีบพาย่าไปหาหมอกันเถอะ หมอเขาว่ายังไงบ้างตกลงแม่เป็นโรคอะไรกันแน่หมอบอกว่าแม่เป็นโรคหัวใจฮะต้องเข้ารับการผ่าตัดให้เร็วที่สุดตายจริงเกิดเรื่องแบบนี้กับฉันได้ยังไงเนี่ยแล้วค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวแพงมากไหมลูกแพงเอาเรื่องอยู่ฮะแม่งั้นแม่ไม่รักษาแล้วปล่อยแม่ให้ตายไปเถอะไม่ได้นะแม่แม่อย่าพูดแบบนั้นเด็ดขาดแม่ต้องอยู่กับผมแล้วก็มิวกี้ไปนานๆแม่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่ารักษานะผมจะพยายามหาเงินมาให้ได้ พ่อ ว่าไงลูกพ่อจะไปไหนเหรอจ๊ะไปทำงานนะลูกทำไมวันนี้พ่อดูแปลกๆไม่มีอะไรหรอกลูกสมมุติว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับพ่อสัญญานะลูกว่าจะดูแลย่าให้ดีที่สุดทำไมพ่อพูดอะไรแบบนี้ล่ะจ๊ะไม่มีอะไรหรอกลูกพ่อไปทำงานแล้วนะ เราปล้นร้านทองร้านนี้ละกันความจริงฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกไม่มีใครอยากเป็นโจรแต่จะทำยังไงได้ในเมื่อมันจำเป็นตอนนี้ฉันตกงานลูกก็กำลังจะเปิดเทอมแม่ก็ป่วยฉันจำเป็นต้องหาเงินไปรักษาแม่วันนี้ฉันมีความจำเป็นที่จะต้องเป็นโจรตอนนี้ตำรวจเฝ้าร้านทองไม่อยู่ถ้าอย่างนั้นเราบุกเข้าไปตอนนี้เลยละกันเจ๊หวัดดีจ้าอยากดูทองเส้นไหนบอกเจ๊ได้นะจ๊ะทองตู้นั้นน่ะเอามาให้หมดฮะโจรเหรอเนี่ยตำรวจตำรวจช่วยด้วยค่ะโจรปล้นร้านฉันค่ะ เฮ้ยทำไมตำรวจมาเร็วจังเนี่ย ดีนะที่เราจ้างตำรวจมาเฝ้าเนี่ย อย่าอย่าอย่ายิงผมผมมอบตัวแล้ว ลูกทำไมเองทำแบบนี้ แล้วแม่กับหลานจะอยู่ยังไง ขอโทษนะจ๊ะแม่ที่ผ่านมาฉันตกงาน แต่ฉันไม่กล้าเล่าให้แม่ฟัง ช่วงเนี้ยครอบครัวเราก็มีปัญหาเรื่องการเงิน ฉันเลยต้องทำแบบนี้ พ่อจ๋าหนูไม่อยากให้พ่อติดคุกเลย ระหว่างที่พ่อติดคุก หนูต้องดูแลย่าดีๆนะ ตั้งแต่โควิดระบาด ผลประกอบการของบริษัทที่เราทำงานอยู่ ก็แย่ลงเรื่อยๆ เจ้าของบริษัทปิดกิจการกระทันหัน ทิ้งพนักงานนับร้อย พวกเราไม่ได้รับเงินเดือน และไม่ได้รับการเยียวยาใดๆ ด้วยเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ เราไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครรับ สงสัยต้องกลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัดแล้ว แม่จ๋า ผมกลับมาแล้ว ไหว้พระเถอะลูก ทำไมแม่ไอหนักขนาดนี้เนี่ย ไปหาหมอนะแม่ เดี๋ยวผมพาไป ไม่เอาหรอกลูก เปลืองเงินเปลืองทอง ลูกก็กำลังตกงานอยู่ แม่ไม่อยากเป็นภาระของลูก <coughs> ภาระอะไรกันแม่ ผมเต็มใจนะ แม่ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าใช้จ่าย ผมมีเงินเก็บอยู่ ผมขอโทษนะแม่ที่ผมต้องโกหก จริงๆแล้วผมเหลือเงินติดตัวอยู่แค่ ห้าพัน บาทเท่านั้น งั้นแม่ยอมไปหาหมอก็ได้ หมอขออนุญาตคุยกับญาติคนไข้เป็นการส่วนตัวหน่อยค่ะ ตกลงแม่ของผมเป็นโรคอะไรฮะคุณหมอ แม่ของคุณเป็นมะเร็งปอดค่ะ โชคดีที่เป็นระยะเริ่มต้น สามารถรักษาได้ แต่ว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะคะ ไม่ว่าค่าใช้จ่ายสูงเท่าไหร่ ผมก็พร้อมสู้ฮะ ขอแค่แม่ของผมหายก็พอ แม่จ๋าเหนื่อยไหมจ๊ะ แม่ต้องนอนพักผ่อนเยอะๆนะ ลูกเอ้ยโรคมะเร็งเนี่ย ค่าใช้จ่ายสูงมากเลยนะ แม่ไม่อยากรักษาหรอก ปล่อยแม่ไปตามกรรมตามเวรเถอะลูก ไม่จ้ะแม่ ผมจะไม่มีวันปล่อยให้แม่เป็นอะไรไปเด็ดขาด ไม่ว่ายังไง ผมก็ต้องหาเงินมารักษาแม่ให้ได้ ต่อให้ต้องแลกด้วยอะไร ผมก็ยอม โธ่เอ้ยลูกแม่ เรื่องแบบเนี้ยไม่น่าเกิดกับเราสองคนแม่ลูกเลย อย่ากังวลไปเลยนะแม่ ตอนเนี้ยแม่ต้องทำใจให้สบาย กำลังใจสำคัญที่สุด ถ้าแม่ไม่ยอมแพ้ ผมก็จะไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ปล้นร้านนี้ละกันไม่มีตำรวจคอยเฝ้าเราน่าจะรอดอย่าทำอะไรฉันเลยฉันแก่แล้วผมสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้นถ้าคุณทำตามที่ผมบอกแต่โดยดีเอาทองเส้นนั้นมากำไลด้วยเร็ว อ่ะนี่อยากได้อะไรเอาไปให้หมดเลยดีมากแม่จ๋าแม่รอดแล้วผมจะเอาทองนี้ไปขายแล้วเอาเงินมารักษาแม่นะจ๊ะ ฉันต้องโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะคุณตำรวจช่วยฉันด้วยมีโจรมาปล้นร้านทองของดิฉันค่ะ คิดว่าทำชั่วแล้วจะหนีรอดเหรอถ้าไม่อยากตายก็ยอมมอบตัวเสียโดยดี ผมยอมแล้วฮะอย่ายิงผมเลยผมต้องมีชีวิตกลับไปเพื่อดูแลแม่ที่กำลังป่วยโถเอ้ยลูกแม่ ทำไมลูกต้องทำแบบนี้ด้วยปล่อยให้แม่ตายไปยังจะดีกว่าเห็นลูกติดคุก <laughs> ผมขอโทษนะแม่นอกจากจะหาเงินมารักษาแม่ไม่ได้แล้วยังออกไปดูแลแม่ไม่ได้อีกถึงลูกคนนี้จะไม่ดีแต่ว่าผมอยากให้แม่รู้ว่าที่ผมทำไปทั้งหมดก็เพื่อแม่แต่ถ้าลูกได้เงินมาจากการปล้นทำให้คนอื่นเดือดร้อนต่อให้ได้เงินมากแค่ไหนแม่คงไม่สบายใจที่จะรับเงินเหล่านั้นไว้ผมจำเป็นต้องทำแบบนี้จริงๆเพราะผมไม่มีทางเลือกเมื่อลูกทำผิดลูกก็ต้องรับโทษแม่จะรอจนกว่าลูกจะออกจากคุกแล้วเรามาเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะลูกผมผิดไปแล้วแม่ผมขอโทษ ไม่น่าเลย น่าสงสารแม่ลูกคู่นี้จริงๆเลยไม่มีใครอยากเป็นคนเลวหรอกแต่บางทีสถานการณ์ในชีวิตมันก็บีบบังคับให้เขาต้องทำในสิ่งที่ไม่ดีถ้าไอ้หนุ่มคนนี้ไม่เดินทางผิดถึงแม้จะไม่มีเงินมารักษาแม่แต่ก็คงได้ดูแลแม่จวบจนวินาทีสุดท้ายของชีวิต